วันนี้เรามาอยู่กันในเกม ขายบะหมี่ที่มีผี ทุกคนเตรียมตัวเจอกับ jump scare อยากอยากเล่นคนเดียว อยากเล่นคนเดียวครับลูก สร้างเซิร์ฟเวอร์เลย เล่นคนเดียวดีกว่าดีกว่า เปลี่ยนขึ้นใจ บาบาบา หน้าเหมือน โอเคเตรียมพร้อม บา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  ทำไมต่อ อืม ดูพี่แป้งแล้วละ สองจุดจุดจุด โอเค เดี๋ยวทำอันนี้ก่อนโอ้ ขั้นตอนหนึ่งวางชะมันต้องบอก ข้ามได้ไหม พี่ไม่ได้เป็นใช่ไหม โอเค วางชามอ่าต้องทำภารกิจก่อน สองเซลล์ชิ้น ตรงไหน สาม ไม่ต้องบอกได้ไหม ดูคนอื่นเขาเล่นแล้วเนี่ย ใส่ซอส ไม่บอกไม่ต้องบอก บรรจุอาหาร เสิร์ฟ ขอบคุณ ไหนดูซิคนต่อไปมันจะมีอะไรไหม อ่านแล้วไม่ต้อง มีไหม อ่ะเล่นเองได้ละ กระโดดไม่ได้ด้วย เฮ้ย คนนี้ปกติ
Misi bang, mau nggak masakin gua sesuatu nanti gua ngasih lima puluh ribu.
ฉันจะให้ห้า ห้าจุดศูนย์แน่นอน โอเค ปกติ
Ini dikasih tipsnya.
พูดภาษาไม่เข้าใจ
Makasih banyak.
ไม่เข้าใจ ฉันเป็นคนไทยเนาะแหม เองรวย แล้วก็ใส่ เอาบ็อกบ็อกซี่โคล่า ถ้าไหนเขาไม่ได้สั่งมันจะไม่มีขึ้นให้กด เห็นเขาเล่น ในเกมจริงนี่คือ แน่นอน อย่าใช้อันนี้มากเกินไปเห็นไหมเลือดมันจะลด เกี่ยว ไม่เคยเจอเลย โอ้เพิ่งเห็น แค่ไปยืนข้างนอกฉันจะเผาคุณ ไม่เป็นไรเนาะ อี อี ฮันนะคิดว่าฉันไม่เคยเล่นเลยไง ฉันนั่งฉันเป็นลูกค้า ยืด ยีลา คิดว่าฉันไม่รู้งั้นเหรอ เธอ ฉันเป็นใครกันน่าเธอดูสิ ปกติใช่ไหม โอเค I love you ซะด้วย กำลังจะออกมา เอา ฉากจบมีเจ็ดฉากจบเนาะ เดี๋ยวนะมันอื่นเลย อือหือ จำไว้มันตบหน้า โอ้ ฟังเพลง
Makasih banyak, bos.
อืม ไป ไปไป สังเกตไว้ ฮันนะ ฉันก้มหน้าอย่า ลดเสียงได้ไหม ไม่เคยเจอ ให้เตือนไว้ก่อน เสิร์ฟอะเสิร์ฟให้ผีเสิร์ฟได้แต่แค่อย่าไปมองหน้ามันแค่นั้น jump scare ตกใจ เป็นครั้งแรกที่ตกใจ มันมีเพลงอยู่
Gimana caranya coba dipikirkan sebentar logika, ayo.
โอ้ ไม่ใช่อ่ะ ไม่ได้อ่ะ โอ้ แพ้ ช่างมัน
Too easy.
อ๋อง่ายง่ายมาก ง่ายจริง ง่ายมาก เพลงเพลงเรา เพลงที่อะไรเนี่ย
Mie baksonya satu, sama teh kotaknya satu, Pak.
Oke, harganya sembilan belas ribu ya.
ไม่ได้มองหน้ามึงค่ะ เรามองหน้าตรงไหนวะเนี่ย อ๋อ ถ้าเป็นอย่างนี้แล้วเขาโอนเงินแล้วต้องไปทำ มันดู ปกติ
Aduh, kamera depan.
เป็นไรวะเนี่ย ปิดเพลงได้ปะ รำคาญละ โอเค ปกติ
Mie baksonya satu, sama teh kotaknya satu, Pak.
อากูอา
Oke, harganya sembilan belas ribu ya.
ก็ศูนย์ศูนย์ ก็ศูนย์จริงด้วย ใช่ ปกติ แบบโซ หมด ต้องทำใหม่ แล้วก็ โจมตีสอง วิจถ้า ไม่อยากค่ะไม่อยากสวย ไม่อยากเลย ไม่น่ายิง เลย กูโง่หรือเปล่า
Mie baksonya satu, sama teh kotaknya satu, Pak.
Oke, harganya sembilan belas ribu ya.
Harganya gak bisa dikurangkan? Kamu umurnya berapa gak mau ngalah sama gue? Nanjep K T P lu.
ไม่แหละ โอนผิด ใช่ปะ กูผิด กูผิดเอง ถ้าอีกอันหนึ่งกูเตรียมเจอได้เลย อ๋อกูไม่ได้ดูไงมันเขา
Hari ini aku mau berangkat terbang. Aku punya banyak stok H P, jadi sini aku mau ngasih kamu H P gratis nih.
Mie baksonya satu, sama teh kotaknya satu, Pak.
หนึ่งบล็อก
Oke, harganya sembilan belas ribu ya.
ศูนย์ศูนย์
Ini dikasih tipsnya.
Makasih banyak.
เดี๋ยวเปิดไว้ก่อน อ่ะ นี่กลัวผีมากินร้านแน่นอน ถ้าผิดเอง เชื่อว่าผิด น่าจะผิดแน่ เชื่อ เพราะว่ามันโอนไม่ถูกไง ว่ามันชอบเข้าจมูกเนี่ย แฮ่ ยายแก่มีสปีดเทอร์โบ มีเพื่อนคนนึงชื่อว่าเทอร์โบ แต่วิ่งอย่างช้า คนปิดเสียงปิดตาด้วย เตรียมปิดได้เลย คนนี้หลับอยู่ สม ทำอะไรฉันไม่ได้ โจมตีสี่ห้าถึงห้า มันจะกินหนอน เตรียมปิดตาเตรียม น่ากลัว ก็เลยปิดเสียงไปเลย ไปยัง ไปแล้ว
Ini baksonya satu, Pak.
Oke, harganya
สอง
dua belas ribu ya.
หนึ่งสองศูนย์ศูนย์โอเค เราต้องห้ามตกใจ ผักโซนี่ก็หมดว่าให้ไหว บ็อกซี่ เสร็จแล้ว มาบ็อกซี่โคล่าเนาะ
Ini baksonya satu, Pak.
Oke, harganya dua belas ribu ya.
บัตรโซ อันนี้ ขายแค่นี้แล้วก็เป็นฉากจบ อันนี้ฉากจบ ตามเดิม นะ ขอบคุณ กลับบ้าน ก็มีได้อย่างนี้แล้ว ถ้าไม่มีคนโหลด เราก็จะ memory โหลดแล้วนะ มันจะไม่คมฉากเสร็จ อ่ะ ทุกคน พอแค่นี้ละกันแต่รอหน้ามันโหลดเสร็จก่อนแล้ว หมด แล้วก็จะไปเลย ใช่ บายบาย